โอ้ ไม่ใช่
เบาๆขาโดนหน้ากันแล้วลูก
อย่าเหยียบดิ มุดหัว มันเป็นตัวเป็ดพ่อ หรือว่ามันเป็นตัว มันเป็นตัวเป็ดพ่อ
เพโท
เป็ดพ่อ ก็เป็นใช่ไงก็เป็นเป็นตัวไอ้มัน
แต่มันนี่โก้
ไว้แกะไป
แต่มันโป้
หรือว่ามันโป้สะกดไหม
แมวโป้
หรือว่าไม่ค่อยโป้ด้วย
ฮะแม่
แล้วก็
เสือโป้
แม่เป็นผู้ชม
แล้วก็เป็นโป้ก็ต้อง
เสือ
ไม่ใช่แม่เป็นผู้ชม
แม่ก้อยเป็นโป้ก็ต้อง
อ้อย
โยนไปด้วยก็โยนไปด้วย
แม่แค่เป็นโหมแม่เป็นผู้ชมเฉย
อ้าวแล้วก็หมาโป้ โดโป้ก็ต้องโยนใส่โด
ๆเออโอเคอะ
หมา